GoLike ไปที่ชอบ
ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับเราจะพามาดู เจ้าตัวแรงตัวใหม่นะครับของทาง Audi นั่นก็คือตัว Audi RS7 นะครับ Sportback Quattro นะครับซึ่งคำว่า Quattro เนี่ยก็คือเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับที่ขึ้นชื่อลือชาของทาง Audi อยู่แล้วครับซึ่งตัว Audi RS เจ็ด นะครับ Sportback Quattro คันนี้นะครับก็เป็นเจเนอเรชันที่สองนะครับของรุ่น RS เจ็ด นะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเรา โอ้ นี่ครับเป็นเครื่องยนต์ เอ็ม เอช อี วี นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด v8 Turbo Charge นะครับขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร หกร้อย แรงม้าแล้วก็แรงบิดนี่เยอะถึง แปดร้อย นิวตันเมตรนี่ถึงว่าดึงหน้าหงายเลยนะครับคันนี้นะครับแล้วก็อัตราเร่งครับศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สามจุดหก วิเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นเครื่อง v8 ที่ แรงและเร้าใจมากนะครับนี่เป็นไงเครื่องยนต์ เขาทำอันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้แตะนะยังไม่ได้สตาร์ทนะมันร้องมันจะร้อนๆนะครับนี่เป็นเครื่องยนต์ v8 rs นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนอื่นๆของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับ ดูด้านข้างนี่เต็มซุ้มมากนะครับแม็กขนาดยี่สิบสองนะครับสองแปดห้า สามสิบ ยี่สิบสอง ยางทั้งใหญ่ทั้งบางนะครับอันนี้บอกเลยว่า ไปต่างจังหวัดนี่เหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าดุ้งมาทีนี่กรี๊ดเลย อ่ะนะครับรถรุ่นของตัว Audi RS เจ็ด นะครับ Sportback Quattro คันนี้นะครับก็ เป็นระบบขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนะครับหรือที่บอกไปแล้วคือนั่น Quattro นะครับแล้วก็มีระบบ Sport Differential นะครับ ซึ่งปกติแล้วตอนแรกมันจะมีอยู่แค่เฉพาะใน RS หก Avant นะครับ นี่ นะครับแล้วก็ในส่วนของรอบคันนะครับก็จะมีกล้องมองรอบคันนะครับระบบ ป้องกันการเกิดเหตุแบบพื้นฐานนะครับหรือว่า Audi Present Basic นะครับระบบป้องกัน ก่อนเกิดเหตุด้านหลังนะครับแล้วก็ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตานะครับแล้วก็โอ้ระบบเยอะแยะมากมายครับ นี่เรามาดูอันนี้เป็นสี Nardo Grey นะครับเป็นสีเทา หลายๆคนอาจจะติดปากว่าเทาลัมโบเทาอะไรแบบนี้นี่ครับ สีประมาณนั้นเลยครับอันนี้เป็น อ่าเป็นสปอยเลอร์ด้านหลังครับซึ่งสามารถยกขึ้นยกลงได้นะครับมา นี่ Sportback ก็คือเป็น fastback อย่างนี้ครับมี นี่โอ้โหมีที่กัน นี่อีกนะครับเยอะแยะ นี่มาดูในส่วนของ ที่ด้านด้านนี่นี่โอ้โห อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะนะครับ แล้วก็คันนี้ fastback ปิดลงมาปุ๊บโอ้โหดูเส้นสาย Audi มันหล่อและเท่มากครับโลโก้เป็นสีดำนะครับตัดคลิปสีดำในท่อบลักกัก เครื่องยนต์ v8 นะครับเราอยากได้ยินเสียงท่อมากเลย นะครับล้อก็ขนาดใหญ่ด้านหลังก็ไซส์เดียวกันนะครับขนาดเดี๋ยวนะ สองแปดห้า สามสิบ ยี่สิบสอง สี Nardo Grey ท่านมันเป็นซันรูฟนะครับ นี่หล่อๆเลย นะครับแล้วก็ จุดเด่นนะครับของตัว RS คันนี้ก็คือเป็นระบบท่อไอเสียแบบ RS Sport นะครับ ชุดตกแต่งภายนอกภายใน RS นะครับ แล้วก็พร้อม Audi Ring เป็นสีดำนะครับ แล้วก็แสดงถึงความเป็นรถยนต์กลุ่ม High Performance แบบ RS นะครับ แล้วก็พวงมาลัยด้านในนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูกันนะครับ ก็คือตกแต่งด้วยลายคาร์บอนนะครับ หนังทั้งหมดเนี่ยเป็น Alcantara นะครับ คันเกียร์แบบ ภายในนี่อลังการงานสร้างมากนะครับ เป็นหนัง Alcantara ทั้งพวงมาลัยนะครับ แล้วก็เป็นทรงสปอร์ตมากนะครับ มี paddle shift ให้นะครับ มีโอ้โห อันนี้มันลูกพี่ลูกน้องกับตัว Lamborghini เลยนะครับ นี่เป็นระบบเกียร์ทั้งหมดนะครับ เห็นไหมเกียร์เขานี่ก็ก็ขนาดหัวเกียร์ยังเป็น Alcantara นะครับ ทุกอย่างนะครับก็ได้เป็นระบบสัมผัสหมดเลยนะครับ หน้าจงหน้าจอเป็นแบบไหนอะไรยังไง เลือกเครื่องสูงเครื่องเสียงนะครับ หน้าจอนี่ได้หมด เลือกได้หมดนะครับ หน้าจอนี่เท่มากล้ำมากนะครับ ดูระบบสัมผัสนี่ง่ายได้นะครับ แล้วก็เรือนไมล์เป็นไงล่ะ นี่บอก คือมันมีความล้ำมีความทันสมัยมากนะครับ ด้านหน้านี่ปรับเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่ออีกหนึ่งตัวเลือกนะครับของทาง Audi นะครับ ตัวด้านหลังมาดูด้านหลังนิดนึงมาโอ้โหนี่อย่างที่เห็นเลย มีไฟที่พื้นด้วยโชว์ความเป็น RS อืมนะครับ นี่ด้านหลังเป็น Sportback นะครับมีแอร์ตอนหลังนะครับ มีช่อง ยู เอส บี ให้นะครับ มีปรับองค์ปรับแอร์ได้ มีไฟตอนหลัง ไฟตอนหลังก็เปิดปิดอย่างนี้นะครับ นี่ มีเท้าแขน นี่นะครับ มีที่วางแก้วนะครับ เปิด แล้วก็ด้านหลังมันเป็นสไตล์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะห้า fastback อยู่แล้วนะครับ ด้านหลังเนี่ยหลังคาเนี่ยอาจจะมันอาจจะไม่เหมาะกับรถผู้บริหารมากนักนะครับ แต่ว่าก็ถามว่าเป็นผู้บริหารได้ไหมก็ได้นะครับ แล้วก็มีความเป็นจริงๆมันโชว์ความเป็นสปอร์ตมากกว่า เป็นรถที่ขับสนุกนะครับ แล้วก็พาครอบครัวไปเที่ยวได้อย่างสนุกสนานนะครับ มีความ high performance นะครับอ้อลืมบอกไปคันนี้นะครับ ตัว Audi RS เจ็ด นะครับเดี๋ยวนะ ผมเพิ่งได้ราคามาสุดร้อนๆเลยครับ Audi RS เจ็ด Sportback Quattro v8 หกร้อย แรงม้า แปดร้อย นิวตันเมตรนะครับถึงแรงบิด ราคาครับ สิบจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับ ใครที่ชื่นชอบความสนุกสนานเร้าใจแบบนี้ครับ ไปได้ที่โชว์รูมของ Audi ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Audi ประเทศไทยนะครับ ที่ชวนเรามาดูรถสนุกสนุกดูรถแบบล้ำๆขนาดนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรม driving experience นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณครับ สวัสดีมากอะไรของ
GoLike ไปที่ชอบ